แล้ว bet สามสิบด้วย เออ สวยจัด สิบสวย มา เรียบร้อย อุ้ยช็อตนี้หมื่นหนึ่งครับ อุ้ยไหลอีก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้ก็พบกับผมเฮียป๋องเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็อยู่ในเกม p i c n e Fortune นะค่าย PG นะครับผมก็ยังอยู่กับค่าย PG อยู่นะ เอาทุนมาหนึ่งร้อยนะครับผมเปิด bet ไปเลย ห้าบาทไปเลยดีกว่า เออ เฮ้ย ครั้งแรกจะมาแล้วเหรอ บ้าไปแล้ว โอเค มาไวว่ะวันนี้ ไป เปิดมาสวยๆครับ เฮ้ย มาอยู่นะ สวยครับสิบต่อ ในนิดเดียว โอเค ก็คลิปนี้เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะ สวยดิอุ้ยแบบนี้ มาแน่ครับผม สวยโหเบ็ดน้อยไปหน่อยนะเสียดายว่ะ โอเค ก้อนโตไปหนึ่งทีครับสองร้อยสี่สิบหกครับผม เปิดมายังไม่ถึงนาทีเลย เข้าแล้วอ่ะ วัวมาวัวต้องมาครับไม่มา เฮ้ย เปลี่ยนแบบนี้ โอเคยังได้อยู่ครับ ก็ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม เพิ่มเบ็ดไปสิบบาทก่อน โอเค สวยดิ มาว่ะไหลว่ะ ไหลว่ะ ไหลว่ะ มาอีกแล้ว เข้าฟรีก็แตกกดเองก็แตกอะบอกเลยอะวันเนี้ย โอเค มาแบบนี้สวย โอ้ย ตัวแพงซะด้วย จะไหลดีไปไหนนี่วันนี้ แสดงว่ามาถูกเวลาครับ มาถูกทางแล้ว โอ้โหหายหายยาวเลยทีนี้ หายยาวเลยครับ เข้าฟรีอีกสักครั้งสิเป็นไง โอ้โห เปลี่ยนแบบนี้ครับ ไม่มีลุ้นอะไรเลย เฮ้ย โอเค อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งดิ โอ้โห มัน มันสองตัวมันก็ให้ลุ้นแล้วคิดดู มันจะเข้ายากขนาดไหนทุกคน เฮ้บ เรียบร้อยครับผม เบ็ดสิบบาทเข้าว่ะ เอาว่ะ แปดที พิคเนตมาแรงเขาบอก โอเค อันนี้ก็เปิดยูทมาเล่นเลยนะ เปิดยูทใหม่มาลองเล่นดูนะ เฮ้ย เฮ้ย ตำนานแล้ว แตกสามบาทไม่ใช่แล้วนะ โอ้โห โอเค เข้าแบบนี้แตกสามบาทครับ ไปสู้ต่อ ก็ขอเพิ่มเบ็ดไปสามสิบเลยแล้วกันนะ ดูทรงน่าจะเข้าเนื้อว่ะ เข้าเนื้อหรือเปล่ามาดูดิ เออ มาเถอะ จบจบ จบหรือเปล่า โอเค เรียบร้อยครับ เข้าอีกแล้ว มาแก้ตัวรอบที่แล้วนะ สามบาทนี่มันเจ็บใจจริงๆ ไปเลยดีกว่า มา เริ่ม โอ้ย เปิดมาดอกแรกก็เจ็บจี๊ด เออ วัว โอ้โห ไม่ได้วัว ต่อ ไหล ไหลแค่นี้ โอเค ยังได้อยู่ สองร้อยครับ ยังกลับมาได้ เฮ้ย เอาอีกแล้ว โอเค สวย ปิดจ็อบไป นั่นแหละ นั่นแหละครับผม อืม สามพันสองว่ะ โห แล้วเบ็ดสามสิบด้วย เออ สวยจัด โอเค สิบ สวยดิ เปลี่ยนเป็นสิบครับ โอ้โห แต่ไม่มีตัวไหล โอเค รอบนี้มาสวย สามพันหกครับ โอ้โห แป๊บเดียวขึ้นสี่พันอ่ะ ทุกคน เบ็ดไปห้าสิบก่อนดีกว่า ยังไม่อยากเสี่ยงนะ มันอันตราย ก็ย้ำเลยนะ คลิปนี้เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม เออ อบัง สิบ สวย มา เรียบร้อย อุ้ย ช็อตนี้หมื่นหนึ่งครับ อุ้ย ไหลอีก เฮ้ย มันจะมาไวไปปะเนี่ย โอ้โห โอเคหมื่นสี่ช็อตเด็ดช็อตแดกครับแบบนี้ โอเคก็พอแค่นี้เลยแล้วกันดีกว่านะครับผมปิด job เร็วไปหน่อยนะ ก็ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องไว้ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม